สวัสดีครับ GG Enjoy ครับ
Check this out.
ครับผมคลิปวันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเศร้าและน่าเสียใจมากเลยนะครับโอ้โหจะ คือไม่น่าเชื่อว่าช่องใหญ่ระดับนี้นะคือเป็นแบบ creator อันดับต้นๆของประเทศนะครับก็คือ Bie The SKA นั่นเองนะครับก็คือโดนแฮ็กนะครับตอนนี้ช่องได้หายไปแล้วนะแต่ว่าไม่ได้บินนะครับได้ถูกเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าปกนะแต่ตอนนี้คือณตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยหน้าปกก็ไม่มีนะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม โอเคก็คือที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็ search คำว่า Bie The SKA นะครับ ก็จะเป็น มีคนที่แบบทำข่าวว่าโดนแฮ็กแต่หน้าช่องเนี่ย มันเปลี่ยนเป็น balance BNB ครับผมนี่เลย 12.5 ล้านนะเว้ย คือแบบ โอ้ และแต่วิดีโอยังอยู่นะยังสามารถดูได้นะครับและที่ผมดูการแจ้งเตือนเนี่ยเขาได้มีการแบบอัปโหลดอะไรก็ไม่รู้เป็นถ่ายทอดสดแบบโอ้อันนี้น่ากลัวเหมือนตอนที่ผมโดนได้เลยนะแต่ส่วนเรื่องของเหตุผลที่โดนเนี่ยอันเนี้ยยังต้องรอทางบี้นะครับ ต้องรอทางพี่บี้เนี่ยมาบอกอีกทีว่าเกิดจากอะไรนะแต่ผมจะบอกว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีแฮกเกอร์เนี่ยพยายามจะแฮกช่องเยอะมากใช้คำนี้เลยว่าเยอะมากเพราะว่า อย่างผมเองก็จะมีอีเมลแปลกๆส่งมาอย่างของเนท มีเป็น10อันเลยนะช่องใหญ่น่าจะเยอะกว่านะครับผมอีเมลมันจะมาในรูปแบบหลายๆอย่างนะครับเอาแบบนี้ละกันเดี๋ยวผมเปิดอีเมลให้ดูดีกว่าว่าที่ผมได้รับการส่งมามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคือแบบเฮ้ยมันไม่น่า มันน่ากลัวจริงๆนะอย่างผมส่งมานี่ครับ อันนี้โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดูนะ อย่างเนี้ยครับเขาก็ Hello G Enjoy คือประมาณว่าเขามีความสนใจในการที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ของช่องส่วนมากนะครับรูปแบบที่แฮกเกอร์ใช้จะเป็นประมาณนี้สักส่วนใหญ่เลยจะแบบโอ้บอกมาว่านู่นนี่นั่นเป็นยังไงพร้อมนี่คนนี้นี่บอกราคาเลยนี่บอกราคาให้เลยนะว่า จะมีประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าเราสนใจเนี่ยเรามีการตอบโต้เขานะครับสุดท้ายแล้วเขาจะส่งลิงก์มา ซึ่งลิงก์นั้นน่ะ มันจะ แค่เรากดเข้าไปนะ ถึงณปัจจุบันทำการแบบตั้งรหัส 2 ชั้นแบบ two step ก็ยังสามารถโดนได้นะอีเมลผมอ่ะจะมาประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องเปิดใจก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นอีเมลแบบว่า ส่วนตัวนิดนึงมันจะไม่ค่อยดีนะครับผมถ้าเกิดว่าอันนี้ไปเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ ว่าที่ผมโดนมาเนี่ยมันเยอะจริงๆครับคือแบบเฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าโอ้ BieTheSKA ผมก็ได้ทักส่วนตัวไปแล้วนะครับแต่ว่าณขณะที่อัดตอนนี้ก็คือ น่าจะยังเช้าอยู่แล้วก็พี่บี้ก็อาจจะยังแบบยุ่งอยู่ผมก็พูดเต็มช่วยเต็มที่เลยว่ามีอะไรให้บอกผมได้เลยนะผมช่วยได้เต็มที่ผมมีประสบการณ์ผมเคยโดนมาแล้วอะไรอย่างงี้บ้าบอนี่ครับ นี่ ในระบบ YouTube นะครับถ้ามีการส่งอีเมลมาแล้วก็เขาเห็นว่าอีเมลเนี้ยอาจจะเป็นอันตรายอย่างเงี้ย เขาก็จะเหมือนแบบมีการในระบบว่านี่มันจะเป็นแบบนี้ข้อความนี้ดูเหมือนจะเป็นอันตรายอะไรประมาณนี้นะคือเฮ้ย มันน่ากลัวมากๆตอนนี้นะครับคนที่ทำ YouTube แล้วก็เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเองครับมีน้อง FC คนหนึ่งนะได้ส่งข้อความมาหาผมว่า เป็นแบบไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้ดู โอเค ผมเปิดให้คุณดูนะครับผม ก็จะนี่ประมาณนี้เขาบอกว่าพี่ก๊อฟครับมีคนแอบอ้างว่ามาจาก รีสินค้าจากนี้มาเพื่อจะให้รีวิวอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็ตกใจมากๆว่าเอ้ย เขายังมีซับที่จะน้อยอยู่เลยทำไมถึงแบบมีคนมาให้รีวิวอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อพอเปิดไปหน้าเว็บอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นหน้าเว็บแบบว่าโอ้น่าเชื่อถือ อะไรอย่างนี้เลยซึ่งผมจะบอกเลยว่าจริงๆครับ น่าเชื่อถือมากๆพวกแฮกเกอร์พวกนี้แล้วยิ่งมีหน้าเว็บหน้าอะไรเงี้ยผมโดนมากับตัวเพราะว่ามันน่าเชื่อถือนี่แหละ โดนมากับตัวเลยก็เลยเตือนน้องเข้าไปครับถ้าไม่กดลิงก์อะไรก็สบายใจได้นะอย่าไปกดลิงก์อะไรเด็ดขาดเด็ดขาดถ้าเราไม่กดเองอ่ะมันจะไม่สามารถเข้ามาถึงเราได้แต่ถ้าเรากดเมื่อไหร่นะคือแบบมันสามารถเข้ามาถึงเราได้เลยนะ นี่อ่ะนี่ก็คุยกับเน็ตส่วนตัวอยู่เนี่ยก็ มันช่องใหญ่อะครับแล้วก็บี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา ทั้งผมแล้วก็เนทโอ้ เศร้าแทนเลยอะ คือแบบ ก็ตามข่าวก็จะตามพยายามทั้งผมและเนก็พยายามช่วยเหลืออยู่นะครับผมคือแบบเฮ้ย ช่องใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย ผมลืมบอกคุณไปว่า ไอ้เพียวมันก็โดนแฮ็กเพียวเพิ่งโดนแฮ็กไปเหมือนกันนะ แล้วก็แต่ของไอ้เพียว ก็ประมาณประเภทคล้ายๆกันเลยใส่ two step ก็ยังโดนได้เพราะว่า เผลอไปกดลิงก์การไปกดลิงก์อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนการอนุญาตให้เขาเข้ามา โอ้ ย โอ้นี่กำลังคุยกันเนสเหมือนกันเรื่องบี้เลยนะครับโอ้ เอ้ย อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ส่วนผมก็มาเหมือนว่ามาช่วยเตือนอีกครั้งแล้วกันนะครับว่า อย่าไปกดอะไรที่มันไม่จำเป็นยิ่งเป็นภาษาฝรั่งแล้วอ่ะพุ่งตรงเลยเป็นภาษาอังกฤษที่แบบอยากจะเป็นสปอนเซอร์ช่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้เราลองเช็คดีๆ เอาจริงๆเลยนะ การที่จะเป็นสปอนเซอร์ช่องหรืออะไรเงี้ยส่วนมากต่างชาตินะเราดูเราประเมินตัวเองเราก่อนได้เว้ยว่าใช่เหรอมันของเรามันเหมาะกับต่างชาติกับประเทศเขาจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ โอ้โหนี่กำลังแบบ โอ้กำลังดูเดือดเลยในกลุ่มของไลน์ของพวกเรา ก็กำลังดูเดือดกันเลยนะครับผมโอ้ สู้ๆครับพี่บี้มีอะไร ให้ผมช่วย ผมช่วยเต็มที่ได้ทุกอย่างเลยผมพอมีประสบการณ์เพราะผมเคยโดนแฮ็กมาแล้ว อ่ะอีกครั้งเลยครับสุดท้ายแล้วฝากเตือนนะเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ทำช่อง YouTube อยู่หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์มีอีเมลที่ผูกกับนู่นนี่นั่นทั้งหลายอย่าไปกดลิงก์มั่วนะครับณตอนนี้อันตรายมากแค่เรากดคลิกเดียวเนี่ยเครื่องหายนะครับบอกเลย คือเขาสามารถเข้าของเราได้ทั้งหมดทั้งเป็นช่องข้อมูลอะไรต่างๆแบบมันเข้าได้เลยแล้ว โทรศัพท์ก็ไม่เว้นเพราะล่าที่ผมโดนมาโทรศัพท์ก็โดนล้างมันล้างโทรศัพท์ผมเป็นเครื่องใหม่ไปเลยอ่ะทุกอย่างหายหมด เป็นกำลังใจให้พี่บี้นะครับผมสู้ๆ ต้องเอากลับมาให้ได้คือ เราเป็นพวกกันอยู่แล้วเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องยังไงต้อง สู้ครับพี่ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันกับคลิปใหม่สวัสดีครับ